สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพาไป by ผองเพื่อนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องสุ่มเครื่องสำอางมูลค่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทนะคะ โดยที่กล่องสุ่มเนี้ยทางผู้ อ่าผู้ขายเนี่ยเขาก็บอกว่ามีสิทธิ์ที่จะลุ้น ของมูลค่าเป็นสีเหลืองๆเล็กๆ มีมูลค่าสูงตอนนี้นะคะอ้าวนั่นก็คือทองนั่นเองนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเปล่านะคะ ในราคา หนึ่งร้อยหกสิบแปด นี้ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูเลยนะคะว่าในกล่องเนี้ยเราจะได้อะไรบ้าง โอเค เริ่มเลยนะคะ ชิ้นที่หนึ่งนะคะ เราได้ไอบาวค่ะ ชิ้นที่สองนะคะ เราจะได้ อ่า Cleanser Soft ค่ะ ชิ้นที่สามนะคะ เราได้ อ่า อิงฟ้ามอยเจอไรเซอร์ซอฟค่ะ ชิ้นที่สี่เราได้อิงฟ้า Whitening Cream ค่ะ ชิ้นที่ห้าเราได้เคราตินทรีทเมนต์อัญชันมะพร้าวค่ะ ชิ้นที่หกนะคะ เราได้คอลลาเจน Whitening Serum ค่ะ ชิ้นที่แปดนะคะ เราได้เป็นบอดี้ครีมค่ะ น่าจะผสมโสมด้วยนะคะ ชิ้นที่เก้าเราได้ เอ่อ ลิปสกอตค่ะ เป็นรูปดอกไม้ค่ะ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะคะ เราได้อิงฟ้า Whitening Serum ค่ะ สำหรับกล่องสุ่มในวันนี้นะคะ มูลค่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท เราก็จะได้เครื่องสำอาง ทั้งหมด เก้า ชิ้นค่ะ โดยที่ว่าแบ่งเป็นทั้งหมด หก ประเภทนะคะ อันแรกจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของทำเกี่ยวกับเรื่องของผมนะคะ อันนี้ถามว่าเคราตินเป็นที่ตัวบำรุงผมเนี่ย ค่อนโอเคเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ผมเราก็ทำสีมา เราอาจจะได้ใช้ตัวนี้แน่นอน แล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นทำความสะอาดร่างกายนะคะ เราก็จะได้สบู่สองก้อนนะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นบอดี้ครีมนะคะ ก็จะเป็นสองอันนะคะ แล้วก็จะมีตัวที่ทาหน้าก็จะได้สองตัวนะคะ แล้วก็จะมี ลิปสติก แล้วก็แต่งหน้านะคะ อย่างละชิ้นนะคะ ค่ะ ก็ถามว่าคุ้มค่าไหมสำหรับกล่องสุ่มในวันนี้นะคะ ในมูลค่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่ามาก เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้จริงๆด้วย ค่ะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพาไปbyผองเพื่อนด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีคำแนะนำอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ด้านล่าง ลิงก์นี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ